สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่สายไหมซอย 72 นะครับทำเลดีทำเลทองนะครับมีที่ดินเปล่านำเสนอ 1 แปลงนะครับ50 ตารางวา สวยๆเลยถมแล้วนะครับเข้าซอยไปนิดเดียวนะครับประมาณสัก 40 เมตร อยู่ข้างๆเนี่ยโชว์รูม Honda เนี่ยนะครับไปเดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้คือถนนสายไหมนะครับก็4ช่องจราจรนะครับฝั่งนี้มุ่งหน้าพหลโยธิน สนามบินดอนเมืองนะครับก็จากตรงนี้ไปถึงบิ๊กซีสายไหมเนี่ยประมาณสัก800 เมตรแล้วก็ไปเจอตลาด AC ประมาณสัก3 กิโลครึ่งนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาจากทางหทัยราษฎร์มาจากทางมีนบุรีหทัยราษฎร์ผ่านตลาดวงศกรนะครับ จากตลาดวงศกรมาถึงปากซอยเนี่ยประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับนี่ อยู่ข้างๆนี้เลยโชว์รูม Honda นี่นะครับก็เข้าซอยไปซอยนี้นะครับเข้าไปนิดเดียวนะครับถนนซอยก็สภาพเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับก็เป็น แอดฟันแต่ชำรุดนิดหน่อยนะครับก็ซ่อม เอาไว้เป็นหินคลุกแบบนี้นะครับ50 ตารางวานะครับถมแล้วสวยมากๆนะครับเป็นแปลงมุมด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินนะครับสำหรับปลูกบ้านเองนะครับแถวเนี่ยสายไหมตลาดวงศกรตลาด AC เนี่ยนะครับลองแวะเวียนมาดูแปลงนี้นะครับสวยมากๆเป็นแปลงมุมนะครับแปลงมุมก่อนถึงแปลงเนี่ยจะเป็นถนนในโครงการนะครับเชื่อมระหว่างซอยสายไหม72 กับ 70เนี่ยตรงนี้เป็นถนนนะครับ ที่ดินที่นำเสนอเริ่มจากหลักนี้ ถมแล้วนะครับ ติดถนนซอยเนี่ยประมาณสัก13 เมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไป ประมาณสัก16 เมตร13 คูณ 16ด้านข้างเป็นถนนนะครับถนนโครงการเชื่อม อนุซอย 70 นะครับ นี่แปลงมุมสวยๆถมแล้วนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 095 902 2479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับสุดแนวเขตอยู่ประมาณตรงนี้ที่ผมปัก ไม้เนี่ยนะครับเนี่ย ด้านหลังก็ประมาณกอกล้วยนั่นเลย นี่สวยๆเลยนะครับเข้าซอยมานิดเดียวเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับ นิดเดียวนะครับเดินเข้าออกได้สบายมากนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดิน ระแวกนี้นะครับสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยหรือจะทำออฟฟิศทำโกดังเล็กๆ SME นะครับลองแวะเวียนมาดูแปลงนี้นะครับซอยสายไหม 72 เข้าซอยประมาณสัก 40 เมตรนะครับที่ดินถมแล้วสวยมากๆนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กด กระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย